มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ถ้าโยนก้อนหินขึ้นไปตรงๆ ด้วยอัตราเร็ว 15 เมตรต่อวินาที จากยอดผาชันแห่งหนึ่งซึ่งสูง 50 เมตร จงหา 1. จะกินเวลาเท่าใดตั้งแต่เริ่มขว้างจนตกถึงพื้นข้างล่าง ขอไข่ ข้อ 2 ครับ จะมีอัตราเร็วเท่าใด และมีลักษณะเคลื่อนที่อย่างไร และอยู่ที่ไหน เมื่อขว้างไป 2 วินาที ข้อนี้นะครับเป็นข้อแรกที่เป็นการเคลื่อนที่เชิงเส้นตรงในแนวดิ่ง ในแนวดิ่ง ซึ่งในแนวดิ่งเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือทิศครับ คือทิศเนี่ย สำคัญ แต่ว่าน้องเนี่ย ให้น้องคิดเหมือนเดิมเลย คือว่า คิดเหมือนการเคลื่อนที่เชิงเส้นปกติอะครับ ที่แตกต่างคือทิศกับความเร่ง โดยเดี๋ยวพี่จะอธิบายความเร่งก่อน ความเร่งเนี่ยครับ วัตถุเนี่ยเมื่อลอยอยู่บนอากาศเนี่ย ย่อมมีแรงกระทำหนึ่งแรงเท่านั้น คือ แรงที่โลกดูดวัตถุใช่ไหมครับ หรือแรงโน้มถ่วง ก็คือ mg ใช่ป่ะ จากซิกมา F เท่ากับ ma ครับ มีแรงเพียงแรงเดียวที่จะทำต่อวัตถุ เพราะว่าเราไม่คิดแรงต้านจากอากาศใช่ป่ะ แรงต้านจากอากาศที่จะทำเนี่ยเราไม่คิด ซิกมา F จึงเป็น mg จับเท่ากับ ma A จึงเท่ากับ g เสมอ แสดงว่าความเร่งครับ เมื่อเคลื่อนที่แนวดิ่งเนี่ย ความเร่งจะเป็น g เสมอ โดย g เนี่ยจะมีค่าประมาณ 9.81 หรือประมาณ 10 ถ้าคิดเอาหยาบๆ โดยข้อสอบ Entrance เนี่ยน้องให้น้องระวังไว้นะ คือบางฉบับเนี่ยมันให้ใช้ 9.8 บางฉบับเนี่ย ให้ใช้ 10 ดังนั้นเนี่ยก่อนน้องจะทำข้อสอบเนี่ย น้องต้องอ่านสิ่งที่เขากำหนดให้ก่อนว่าเขากำหนดเป็น 9.8 หรือเขากำหนดเป็น 10 โอเคนะ อันแรกเคลียร์คือความเร่ง ความเร่งใช้เป็น G อันที่2ครับคือทิศ ทิศเนี่ยให้น้องจำไว้เลยครับว่า ทิศเดียวกับ ความเร็วต้น เป็นบวก ทิศตรงข้าม อะไรก็ตามครับที่ตรงข้ามกับความเร็วต้นเนี่ย ให้เป็นค่าลบซะ เช่น ปาวัตถุครับขึ้นไป ถึงจุดนี้ จากจุด A ครับไปจุด B อย่างเงี้ย U เป็นบวกแน่นอนใช่ป่ะครับ V เนี่ย ถ้ามันเคลื่อนที่ต่อเนี่ย V ก็เป็นบวก เพราะทิศของ V เนี่ยครับทิศเดียวกับ U ใช่ป่ะ ส่วน S เนี่ยคือระยะนี้ใช่ไหมครับระยะเนี่ยคือการกระจัด การกระจัด คือเท่านี้ใช่ไหมดังนั้นการกระจัดจึงเป็นบวก แต่ถ้ากลับกันนิดนึงครับ ถ้าไปจาก A ครับไปที่จุด C แต่ว่า C เนี่ยมันเคลื่อนที่ลงมาแล้วมันเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้ว ด้วยความเร็ว v อย่างเงี้ย u เป็นบวกเสมอใช่ป่ะแต่ว่า v ตรงเนี้ยจะเป็นลบแล้ว ส่วน s เนี่ยครับ s เนี่ย วัดจาก A ไป C วัดจากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดสุดท้ายเนี่ย ทิศเดียวกับ u ใช่ไหมดังนั้น s เนี่ยเป็นบวก แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าขว้างวัตถุขึ้นไป วัตถุเนี่ยครับตกลงมา อย่างเงี้ย u ก็เป็นบวกใช่ป่ะครับ v เป็นอะไรครับ v ที่ตรงข้ามใช่ป่ะ v ก็เป็นลบ แต่ว่า s เนี่ย เป็นอะไรเลย s เป็น0แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ เคลื่อนที่ลงมาอย่างนี้เลย ถ้าเป็นในลักษณะนี้ครับก็เหมือนกันครับ u เป็นบวก v เป็นลบส่วน s เป็นลบครับเพราะว่า ทิศของการกระจัดจากจุดเริ่มต้นสู่จุดสุดท้ายทิศตรงข้ามกับทิศของความเร็วต้นดังนั้น s ต้องเป็นลบ โดยจะมีทริคนิดนึงครับให้น้องจำไว้ว่าถ้าที่ระดับเดียวกันเนี่ยวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่มาใช่ป่ะที่ระดับเดียวกันเนี่ย จะพบว่า ขนาด ของ ความเร็ว เท่ากัน แต่คนละทิศนะครับ เพราะว่าไอ้นี่ทิศขึ้นไอ้นี่ทิศลงเช่นถ้า u เป็น4 v ก็เป็นลบ4ครับ u เป็น10 v ก็เป็นลบ10 u เป็น2 v ก็เป็นลบ2โอเค โดยหลักๆแล้วครับก็มี2แบบ ที่แตกต่าง ก็มันก็ไม่แตกต่างครับมันสมเหตุสมผลนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราควรรู้ไว้ก็คือทิศกับความเร่ง ความเร่งก็คือเราใช้เป็น g เลยทิศก็คือ ทิศเดียวกับความเร็วต้นเป็นบวกทิศตรงข้ามก็เป็นลบให้หมด โอเคนะ มาดูที่ข้อนี้ครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าถ้าโยนหินขึ้นไปตรงๆก็วาดรูปครับโยนหินขึ้นไปตรงๆด้วยอัตราเร็วต้น15เมตรต่อวินาที จากยอดผาชันแสดงว่าจุดที่โยนเนี่ยอยู่บนยอดผาใช่ป่ะ ซึ่งสูง50เมตร แล้วก็ตกลงมา เขาจากข้อกอไก่ครับเขาบอกว่าจะกินเวลาเท่าใดตั้งแต่เริ่มขว้างจนตกถึงข้างล่าง ตกถึงข้างล่างก็คือตกถึงจุดนี้เลยใช่ป่ะ เขาให้หาอะไรครับเขาให้หา t ซึ่ง t เนี่ยมันเป็นบวกเสมอใช่ไหม ว่า t เป็นเท่าไหร่ สิ่งที่เรารู้เนี่ย เรารู้ u แล้วว่าเป็น15เมตรต่อวินาที เรารู้ s แล้วว่าเป็น50เมตร แต่เรารู้แค่2ตัวครับ แล้วงี้จะทำได้ไง อย่าลืมครับตรงนี้เป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งดังนั้นถึงเขาไม่บอกมาเราก็รู้อยู่แล้วว่า ค่า a จะเท่ากับ g จะเท่ากับ10แล้วก็ถึงตรงนี้ครับพี่ผิดไปอย่างหนึ่ง ตรงไหนครับ พี่ผิดตรงนี้เป็น50จริงๆแล้วต้องเป็นลบ50ใช่ไหมครับเพราะว่าการกระจัดทิศตรงข้ามกับ ความเร็วต้น จะหา t ครับ ก็ใช้สูตร รู้ s รู้ u รู้ a รู้3ตัวแล้วหาได้แล้ว s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2 s คือลบ50 u คือ15 t บวก1ส่วน2 a คือเท่าไหร่ครับ10ตรงนี้ก็ผิดครับ a ต้องเป็นลบ10เพราะจะเห็นได้ว่าทิศของแรงโน้มถ่วงครับ มันคนละทิศกับความเร็วต้นมันต้านการเคลื่อนที่ใช่ไหมมันทำให้เคลื่อนที่ช้าลง จนวกกลับในที่สุดเนี่ย ดังนั้น a ต้องเป็นลบ เรียบร้อยครับตัดกัน ตรงนี้ได้ลบ5เอาลบ5หารตลอดครับลบ5หารลบ5ได้1ลบ5หาร15ได้ลบ3ลบ5หาร50ได้10ก็ได้นี้ครับย้าย10มา ก็ได้ t กำลัง2ลบ 3t บวก10เท่ากับ0พี่ย้ายผิดลบ10เท่ากับ0ก็ได้ t นี่ครับ t ลบ5 t บวก2ใช่ไหม ใช่ t ก็เท่ากับ5หรือลบ2แต่ t เป็นลบไม่ได้เพราะว่า t ต้องเป็นบวกเสมอใช่ไหมเวลาติดลบไม่ได้ จึงต้องตอบว่าความใช้เวลา5วินาทีนั่นเอง ข้อแรกตอบแล้วครับ5วินาที มาดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปข้อ2เขาบอกว่าจะมีอัตราเร็วเท่าใดและมีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร และอยู่ที่ไหนเมื่อขว้างไป2วินาที แสดงว่า ขว้างไป2วินาทีเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนพี่ไม่รู้แหละมันอาจจะอยู่ตรง มันอาจจะยังไม่วกกลับก็ได้มันอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แต่สิ่งที่จะบอกเราได้เนี่ย จะบอกสูตรเนี่ยครับการคำนวณเนี่ย จะบอก เขาบอกว่าจะมีอัตราเร็วเท่าใดเมื่อเวลาผ่านไป2วินาที ใช่ไหมครับ จะหาอัตราเร็วครับ ก็คือหาความเร็วปลายเมื่อเวลาผ่านไป2วินาทีก็คือหา v จาก v เท่ากับ u บวก at ครับ เรารู้ v และ เรารู้ u และ ว่า u คือ15 a คือลบ10และ t คือ2แทนค่าครับ v เท่ากับ u บวก a t v จึงเป็นลบ5เมตรต่อวินาทีครับแสดงว่า2วินาทีเนี่ย เวลาผ่านไป2วินาทีเนี่ยมันกลับทิศแล้ว มันน่าอยู่ประมาณตรงเนี้ย มันน่าอยู่ตรงเนี้ย และเคลื่อนที่ลงเพราะว่า มันเคลื่อนที่ลงเพราะว่าเป็นลบใช่ไหมครับมันเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็ว5เมตรต่อวินาที ดังนั้น เคลียร์แล้วจะมีอัตราเร็วเท่าไหร่ก็ตอบ5เมตรต่อวินาทีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไรก็ทิศลง และอยู่ที่ไหนเมื่อขว้างไป2วินาทีอยู่ที่ไหนครับก็คืออะไรครับ การที่เขาบอกว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็คือหา การกระจัดใช่ป่ะ หาการกระจัดซะ ก็หา s ครับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2แทนค่าครับ u คือ15 t คือ2 a ก็เท่ากับ g ใช่ป่ะครับแต่ g ทิศต้านการเคลื่อนที่ g จึงเป็นลบก็เป็นลบ10 t กำลัง2ก็เป็น2คูณ2 s ก็เท่ากับ30ตัดครับ ลบ20 s จึงเป็น10เมตร แสดงว่า จะอยู่ที่ไหนเมื่อขว้างไป2วินาทีแสดงว่าอยู่ สูงจากจุดเริ่มต้นใช่ป่ะครับแสดงว่าอยู่สูง จากจุดขว้าง 10 เมตร ก็คือ ระยะเนี้ย เป็น 10 เมตร การกระจัด หรือจะบอกอีกก็ได้ครับว่าอยู่สูง จากพื้นล่าง 10 บวก 50 เท่ากับ 60 เมตรนั่นเอง ต้องจะตอบยังไงก็ได้ครับให้คนออกข้อสอบเนี่ยมันอ่านแล้วรู้เรื่อง ดังนั้นข้อนี้ก็เคลียร์แล้วนะครับก็ ถือว่าอธิบายนานนิดนึงเพราะเป็นข้อแรกที่ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งในคอร์สนี้ ข้อ 1 ก็ตอบ 5 วินาทีข้อ 2 ตอบ อัตราเร็ว 5 เมตรต่อวินาทีเคลื่อนที่ทิศลงและ สูงจาก จุดเริ่มต้นเนี่ย 10 เมตรและสูงจากพื้นล่าง 60 เมตรนั่นเอง เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลยครับข้อนี้เคลียร์